สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ช่อง Ford แมวเหมียว Channel นะคะ วันนี้ค่ะแมวเหมียวจะพามาชมรถ 4 ประตูสปอร์ต เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน2ล้อสีเทา แต่งชุดเหล็กหล่อมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถรุ่นสปอร์ตขับเคลื่อน2ล้อนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ราคาตัวรถนะคะอยู่ที่ 994,000 บาท ราคานี้ยังไม่รวมชุดแต่งนะคะพี่ๆค่ะ แต่งรออะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปเจาะกันทีละจุดเลย เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นกระจังหน้า FORD นะคะ หรือเรียกได้ว่าเป็นกระจังหน้า V6 นั่นเองค่ะ ตัวหนังสือฟอนต์ FORD เนี่ย ตัวอักษรเนี่ยทำเป็นสีดำตัดขอบด้วยเฉดสีเทา ซึ่งเป็นเฉดสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟด้านบนค่ะ 3 ดวงนะคะทำเป็นสีขาว พอเราเลือกไฟขาวแล้วเนี่ยมันจะเข้ากันกับตัวไฟหน้า ไฟหน้านะคะ เป็นตัวไฟหน้ารุ่น Next Gen ค่ะ ไฟตัว C แบบนี้นะคะ เอกลักษณ์ของรุ่น Next Gen เลย ติดตั้งครอบไฟให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วยังโชว์สเต็ปไฟเลี้ยวในส่วนของชุดแต่งด้านล่างเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเราใช้งานเป็นชุดเหล็กของ HAMER นะคะสำนักของ HAMER เป็นชุดเหล็กรอบคันแบบนี้ตัวนี้เป็นกันชนหน้ารุ่น Atlas รุ่น Atlas เนี่ยมันมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่มันเป็นวิ่งวิ่งแบบนี้นะคะ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าไฟฉุกเฉินนะคะ ไฟมันก็จะวิ่งออกแบบนี้เลยสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็เป็นไฟตัดหมอกในตัวเลยนะคะคันนี้ยกความสูงขึ้น 3 นิ้วใช่ไหมคะมาพร้อมกับตัวห่วงโอเมก้าลากจูงค่ะ ด้านหน้าว่าหล่อแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราพาไปชมด้านข้างค่ะพี่ๆด้านข้างเนี่ยเราใช้ในส่วนของตัวซุ้มล้อเป็นแบบลายฟันเฟืองแบบนี้เลยนะคะทำเป็นสีดำเงาค่ะ มันก็จะเข้ากันตัดกันกับตัวรถให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวรถเนี่ยเป็นสีเทา แล้วเราใส่ชุดแต่งอุปกรณ์ที่เป็นสีดำเงา มันก็จะเพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็ดูดุดันมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในส่วนของล้อแม็กค่ะ คันนี้เปลี่ยนใหม่ไปดูกันเลยค่ะ แม็กขอบ 20 Offset -18 นะคะ แม็กเนี่ยเป็นลายก้านวายสีดำแบบนี้ใช้งานเป็นของตัว Oasis นะคะ เราก็รัดเป็นยางนะคะ โตโยดอก RT ค่ะ ซีรีส์ยาง 30555 R20 นะคะ เป็นดอก RT แบบนี้ตะกุยดินได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็วิ่งทาง all terrain ได้เหมือนกัน คันนี้ยกความสูงแม่เหมียวบอกไปแล้วว่ายก 3 นิ้วใช่ไหมคะ ด้านในเนี่ยจัดแบบว่าชุดยกเนี่ยขั้นเทพนะคะ งานตัวปีกนกค่ะเป็น Profender สีแดงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวลูกหมากกันโคลงค่ะ แท่งๆสีแดงก็คือเรียกว่าลูกหมากกันโคลงนะคะ และในส่วนของตัวโช้คใช้เป็นโช้ครุ่นท็อปสุดค่ะ 2.0 OEM มี sub tank แยกปรับได้ 8 ระดับ ปรับระดับได้ตามความนุ่มหนึบตามการใช้งานของเราเลยนะคะ ถ้าอยากให้มันแข็งหน่อยพี่ก็ดันไปเลยค่ะ หมุนไปเลยที่เลข 8 นะคะ แต่ว่าถ้าใช้งานกำลังดีก็ 3-4 ก็ได้นะคะ ส่วนด้านข้างค่ะเรียบๆ clean ๆแบบนี้นะคะ ตัวชายประตูเนี่ยใช้เป็นกาบชายประตูของ Victor ทำเป็นสีดำเงาค่ะพี่ๆค่ะ ก็ตัดกันกับตัวรถอีกเช่นเคยค่ะ กับประตูชาย Victor แบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวบันไดข้างค่ะ ตัวนี้เป็นบันไดข้าง HAMER รุ่น Shadow นะคะ มาพร้อมกับตัวกันลื่นด้วยในตัวด้านหน้าด้านหลังนะคะ นอกจากความสวยงามแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยเข้าไปด้วยนะคะสำหรับตัวกันชนตัวนี้เข้ากันมากๆนะคะ เบ้ารองมือเปิดฟิล์มติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะ ในส่วนของราวหลังคาติดตั้งเพิ่มเติมให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะทำเป็นสีดำเงา สีเดียวกับตัวรถไม่ใช่ทำเป็นสีดำเงาตัดกันกับตัวสีดำสีเทาได้ดีเยี่ยมเลยนะคะด้านท้ายค่ะพี่ๆ roll bar สำนัก HAMER อีกแล้วนะคะ เป็น roll bar HAMER รุ่น Night Fury มาพร้อมกับตัวโลโก้ของเขาเป็นทรงแขนยาวมาถึงท้ายรถแบบนี้นะคะ ตรงกลางค่ะเป็นไฟเบรกพร้อมกับไฟถอยในตัวและคันนี้มีการติดตั้งเพิ่มก็คือตัว roller disc ไฟฟ้างานของ HAMER ค่ะ ฝาครอบท้ายนะคะทำเป็นสีดำเงาตัวอักษร FORD เป็นสีเทาเฉดสีเดียวกับตัวรถก็ตัดกันแบบนี้เลยนะคะอะคริลิกคำว่า Ranger นูนขึ้นมาจากท้ายกระบะแบบนี้นะคะ ไฟติดตั้งครอบไฟให้เรียบร้อยในส่วนของตัวกันชนท้ายค่ะ เป็นงานชุดเหล็กของ HAMER รุ่น Nova Series อีกแล้วค่ะมาพร้อมกับไฟถอย 2 ดวงแล้วก็ห่วงโอเมก้าลากจูงสีแดงนะคะ ตรงกลางค่ะคือตัวปากนกแก้วพร้อมกับบอลลากนะคะ ลากรถลากเรือลากได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือไอเดียการแต่งรถแบบคร่าวๆนะคะพี่ๆค่ะ ถ้าเกิดว่าต้องการแต่งรถสไตล์แบบนี้นะคะ ก็สามารถบอกแม่เหมียวได้ แจ้งแม่เหมียวได้แม่เหมียวแต่งได้ทุกแบบเลยนะคะ คันนี้รุ่นสปอร์ตเกียร์ออโต้ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า 405 แรงบิดนะคะ เผื่อใครอยาก รู้ว่าแรงม้าแรงบิดเท่าไหร่นะคะอ่ะฝากไว้นิดนึงค่ะพี่ๆ ถ้าต้องการดูรีวิวเพิ่มเติมนะคะ พี่ๆสามารถเข้าไปที่เพจ Facebook ชื่อว่า Ford แต่งสวยนะคะ เป็นเพจที่แม่เหมียวดูแลเองคนเดียวพี่ๆสามารถสอบถามข้อมูลทางนั้นก็ได้ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 0614695461 นะคะ 0614695461 เบอร์นี้เนี่ยสามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะพี่ๆค่ะแม่เหมียวมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ แล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ไม่ว่าพี่ๆจะอยู่ที่ไหน สามารถออกรถกับแม่เหมียวได้ค่ะ ถ้ายังไงแล้วนะคะ คลิปนี้แม่เหมียวขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่เหมียวด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย